นี่ก็บูมน้อยก็เข้ามาดูนะครับท่านผู้ชมบูมน้อยเข้ามาดูนะครับ ก็คุณจะว่าอะไรผมก็ว่านะครับ แต่ว่าอย่าว่าผมไปโทษทิพย์ตัวแดนเด้อบูมน้อยอันนี้มันก็เป็นเรื่องจริงนะครับ ผมก็เล่าให้สังคมชาวไทยได้รับรู้ว่าที่จริงแล้วที่คุณนำเสนอข่าวนะสังคมชาวไทยเห็นหมดนะครับ จะไม่เห็นเฉพาะคนหูหนวกตาบอดนะครับ คนที่งมงายอยู่กับข่าวของบูมน้อยนะครับเขาก็จะไปนู่นแหละเขาเรียกว่าอะไรเอระแนไปทั่วตามไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าบูมน้อยกลุให้คุณเข้าไปชมแบบเรื่องแบบไม่เป็นความจริงนะพวกคุณก็พากันไปดูนะครับ แต่ว่า FC ที่น่ารักของผมเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่มีใครนะครับ เข้าไปชมคุณแน่นอนนะครับ หลังจากผมลงข่าวไปนะครับ เมื่อเช้านี้เนาะเกี่ยวกับมาดามลาเต้นะครับกับบักบูมนะครับโอ้โหคลิปนั้นครับผู้ชมคลิปที่ใต้จากเนี้ยไปอ่ะท่านผู้ชมให้การสนใจอย่างดีนะครับ เข้ามาชมโอ้โหเยอะนะครับ ตอนนี้เกือบจะ20,000 ครั้งท่านผู้ชม ก็เป็นเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะระหว่างบักบูมกับมาดามลาเต้นะครับ ก็ใส่กันสาดกันอย่างหนักก็คือเรื่องเดิมๆเก่าๆแล้วเขายังไม่จบไม่สิ้นนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีการเรียกร้องทนายเข้ามาช่วยครับท่านผู้ชมอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกไอ้เนี่ยลาเต้ลาเต้คนนี้เลยลาเต้นะครับบักบูมน้อยนี่บอกเลยนะครับท่านผู้ชมบอกว่าลาเต้นั่นแหละไอ้รูปเนี่ยไอ้ลาเต้รู้กระทั่งลาเต้นะครับใส่กางเกงในตัวละ39 บาท <laughs> กินหัวสวยรู้ขนาดนั้นนะครับ มีการบอกว่านะอะไรนะใส่กางเกงในไอ้ข้างหน้ามีดอกไม้สีชมพู <laughs> บักบูมเอ้ยนะครับ ถึงบอกท่านผู้ชมฟังนะครับ ว่าบักบูมเนี่ยไม่ต้องแต่งเป็นผู้หญิงก็เหมือนครับท่านผู้ชมไม่ต้องแต่งครับ เพราะว่าเหมือนหมดทั้งท่าทางลักษณะนะครับ การจะพูดจะจาทำไม้ทำมือเหมือนนะครับ เหมือนนี่เลยเหมือนผู้หญิงครับท่านผู้ชม ยังว่าผมก็งงเลยนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงมาแต่งงานกับผู้หญิงตอนที่แรกนะผมงงเมียเขาอ่ะผมก็งงเอ๊ะผู้หญิงแต่งงานกับผู้หญิงแล้วมีลูกด้วย รู้สึกว่าจะมี3 หรือ 4 คนน่ะตอนแรกผมก็งงครับท่านผู้ชมผมงงเอ๊ะทำไมผู้หญิงกับผู้หญิงเขาแต่งงานกันที่ไหนไม่ได้ไม่ใช่บูมอ่ะเขาเป็นผู้ชายครับ แต่ว่าไม่ต้องแต่งเป็นหญิงเขาก็เหมือนครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะการพูดการจาเหมือนนะครับ ไม่ต่างกันกับบักแตครับท่านผู้ชมหลายคนคงเห็นนะว่าบักแตนี่ก็เขาเรียกคมในฝักท่านผู้ชมแต่ว่าโอ้โหด่าผู้หญิงเนี่ยก็ไม่ต่างกันกับบักบูมเลยครับท่านผู้ชมเหมือนกันเหมือนกันนะครับ ถึงว่าผมบอกว่าบักแตกับบักบูมเนี่ยเหมือนกันจริงๆก็เหมือนมวยถูกคู่เวลาเขาทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยเขาจะใส่กันสุดๆ เพราะว่าเขาทันกันครับท่านผู้ชมเขาทันกัน บอกจากใจว่าเด็ดครับเด็ดแล้วก็สังคมชาวไทยก็จงมองไว้นะครับ แล้วก็ดูไว้นะครับ อย่าเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างเป็นเด็ดขาดนะครับเนอะผมถึงบอกนะครับว่าบักบูมน้อยนะครับ ลูกเรานะครับ เวลาขายของเวลาถ่ายคลิปถ่ายอะไรเนี่ย บางทีเด็กมันก็ดูนะครับ ผมเห็นเขาขายของนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเห็นขายของอยู่นะครับ เวลาขายของปุ๊บแทนที่จะขายของไปในเรื่องของขายของตัวเองเนี่ยเปิดแป๊บเดียวอ้าวมาข่าวลุงพลมาข่าวบักแตด่ากันนะครับ ลาตงลาเต้สารพัดหมดเลยครับด่ากันไปด่ากันมา ไม่รู้อันไหนขายของอันนี้อันไหนด่าคนครับ ก็เลย อยากบอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ อย่าจำ นะครับ อย่าจำบักบูมน้อยแล้วก็บักแตนะครับ มีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลาน ถ้าไม่มีลูกไม่มีหลานให้สอนตัวเองนะครับ อย่าทำแบบนั้นนะครับทำแบบนั้น รู้สึกว่ามันจะอับอายขายขี้หน้านะครับ อับอายชาวโลกไปหมดนะครับ จึงบอกไว้ว่า ลูกของเราเนี่ยอยู่ในวัยกำลังจดกำลังจำครับพ่อพูดยังไงลูกมันก็พูดอย่างนั้นแหละ ด่าเขาอีนู่นอีนี่ลูกก็จำนะครับ เวลาลูกพูดไม่เพราะเอ้ยมึงไปจำใครมาก็มึงนั่นแหละ เป็นคนพูดเด็กมันจำนะครับเด็กมันจำฉะนั้นนะครับ ผมว่าไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับ ไม่สมควรอย่างยิ่งไอ้พวกมันเนี้ย ไม่รู้ว่าไปสรรหาคำด่ามาจากไหนเหมือนในสาวิตรีเขาบอกบักแตนั่นแหละว่าบักแตช่วงนั้นไอ้หน้าขาวไอ้เสื้อเหลืองอันนี้เสื้อสมเด้อ ไม่รู้ไปสรรหาคำพูดคำจาคำด่ามาจากไหนไปจำใครมา ผมก็ไม่อยากว่านะครับว่าเขาไปได้มาจากไหนพ่อแม่คงผมไม่เคยเห็นตาชาญกับยายสมควรนะครับ ไปด่าอะไรออกสื่อให้คนได้เห็นจนบักแตต้องไปจดไปจำนะครับ อันนี้ก็ เรียกว่าไอ้ ลูกไม่บ่สอนพ่อแม่ <laughs> ไม่ใช่พ่อแม่ไม่สั่งสอนครับ ลูกไม่สั่งสอนพ่อแม่ <laughs> ก็ อุ้ยอะไรเนี่ย ก็ อยากบอกท่านผู้ชมนะครับ ก็ให้ดูเฉยๆนะครับ ดูแล้วก็วิเคราะห์แยกแยะนะครับ แล้วก็คดีน้องชมพู่นะครับ ถึงวันเวลามาเนี่ย ผมคิดว่านะครับ ไม่ใช่ลุงพลนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น ฝ่าย ผู้เสียหายนั่นแหละ น่าจะโดนคดีความนะครับ ผมคิดว่าเช่นนั้นนะครับ ในความคิดของผมส่วนตัวนะครับ ผมว่า แม่น้องชมพู่นั่นแหละ นะครับ น่าจะให้คำตอบดีที่สุดเรื่องนี้นะครับเนาะเกี่ยวกับ คดีลูกตัวเองหายนะครับ ผมว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ย แค่ผมคิดเฉยๆนะอย่ามาฟ้องผมนะ ผมคิดเฉยๆ